นักวิจัยจากสหรัฐอเมริกานะครับสามารถพัฒนาระบบสแกนหากับระเบิดที่ฝังอยู่ในพื้นดินตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลกได้แล้วโดยใช้โดรน หลายคนฟังหัวข้อข่าวนี้อาจจะคิดว่าเอ๊ะทุกวันนี้เรายังมีกับระเบิดฝังอยู่เหรอเราไม่ได้ทำสงครามกันมาตั้งหลายสิบปีแล้วใช่ไหมฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าไปดูสถิตินะครับในปี 2020 นี้นะครับ มีพื้นที่ต่างๆ 54 แห่งทั่วโลกที่เป็นพื้นที่ที่เคยทำสงครามกันนะครับแล้วพื้นที่เหล่านั้นก็จะมีกับระเบิดฝังอยู่แล้วกับระเบิดเหล่านี้เนี่ยถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีกับระเบิดเหล่านี้บางอันยังทำงานได้อยู่แต่ไม่มีคนไปเจอมันแล้วก็ไม่มีคนไปเหยียบโดนมัน แต่ก็มีคนเหยียบโดนนะครับเพราะว่าในปี 2020 เนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากกับระเบิดอันเก่าที่ฝังอยู่ตามพื้นดินเนี่ย 54 แห่งทั่วโลกนะครับมีคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 7,073 คน มันดูเหมือนเรื่องที่ผ่านมานานแล้วมันดูเหมือนเรื่องที่จบไปนานแล้วแต่จริงๆภารกิจเหล่านั้นทุกวันนี้ยังมีคนทำงานเรื่องนี้อยู่นะครับ วิธีการสแกนหากับระเบิดทำยังไงครับเข้าไปในพื้นที่ ปิดกั้นพื้นที่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่เดินลงไปพร้อมกับเครื่องสแกนหาวัตถุโลหะและวัตถุระเบิดเดินสแกนครับเบี่ยงไปเรื่อยๆเจออันนึงก็ขุดกู้ขึ้นมานะครับก็ safety ขึ้นมาเอากลับไปรวบรวมไว้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมคิดว่าผ่านมา 20-30 ปีเขาจะทำได้หมดครบทุกที่ในโลกหรือยังครับ ยัง <laughs> เอาเฉพาะในกัมพูชาเนี่ย <laughs> ไม่งั้นปี 2020 ที่ผ่านมาไม่มีคนโดนระเบิดไป 7,000 คนหรอกใช่ไหมฮะมันยังเหลือเยอะเลยครับ นักวิจัยจากสถาบันต่างๆทั่วโลกก็เลยพยายามที่จะค้นหาวิธีนะครับพัฒนาหาวิธีที่จะสแกนพวกกับระเบิดพวกนี้ให้มันได้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วและทำงานได้ดียิ่งขึ้น หน่วยงานนี้นะครับที่ทำสำเร็จเป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับชื่อว่า Demining Research Community เป็นหน่วยงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับหน่วยงานนี้เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะครับเขาพยายามพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการเก็บกู้กับระเบิด ซึ่งปัจจุบันทีมวิจัยขององค์กรเนี่ยได้พัฒนาโดยใช้โดรนครับใช้โดรนบินถ่ายภาพ บางคนบอกโอ้โหใช้โดรนบินถ่ายภาพ คุณบินไปเนี่ยคุณจะมองเห็นได้ไงว่าตรงนั้นมันมีกับระเบิดอยู่กับระเบิดมันฝังอยู่ใต้ดินเผลอๆมันมีต้นไม้บังอยู่ด้วยโดรนบินไปเฉยๆเอากล้องส่องลงไปเฉยๆคนเดินไปดูยังเห็นชัดกว่าโดรนอีก <laughs> นะต่อให้โดรนบินเตี้ยๆด้วยนะฮะมองผ่านกล้องยังไงก็สู้ตาเปล่าไม่ได้ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าระเบิดมีนะครับเขาคงไม่ใช้กล้องธรรมดา งานนี้นะครับต้องใช้กล้องที่มีเทคโนโลยีสูงกว่านั้นนะครับเป็นกล้องที่เรียกว่า Multi Spectral นะครับในการถ่ายซึ่งเป็นกล้องที่สามารถยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าลงไปในพื้นที่ได้ครับมันจะทะลุลงไปในดินเลยพอทะลุลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะดีเทคเจอวัตถุที่เป็นโลหะหรือที่เป็นระเบิดหรือเป็นรูปทรงแล้วมีการนำเอา AI มาใช้ด้วยเพราะว่าถ้าเจอเป็นเหล็กเส้นหรือซากสิ่งปรักหักพังเศษสิ่งก่อสร้างเป็นเหล็กแท่งอยู่ มันจะต้องฉลาดพอที่จะรู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ระเบิด แล้วมันต้องมีข้อมูลมากเพียงพอที่จะรู้ว่ากับระเบิดหน้าตาเป็นยังไงกับระเบิดสมัยโอ้โหสมัยสงครามโลกสมัยสงครามเวียดนามสมัยอเมริการบพุ่งกันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นพวกแท่งกลมๆนะเป็นเหล็กกลมๆแล้วก็มีตัวชุดระเบิดอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยมันจะมีลักษณะแบบนี้นะฮะบางอันก็จะเป็นแท่งเหล็กกลมๆขึ้นมามีสวิตช์อยู่ด้านบนพอกดปุ๊บก็ระเบิดตุ้มขึ้นมาแบบนี้นะครับระบบ AI นะครับจะช่วยให้กล้อง Multi Spectral ตัวนี้นะครับสามารถสแกนพื้นที่แล้ววิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่มัน detect เจอเนี่ยเป็นกับระเบิดหรือไม่โอ้โหแล้วคุณผู้ชมลองนึกดูพอเป็นโดรนเนี่ยมันสามารถกวาดพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วมันบินไปได้เลยมันไม่ต้องอันตรายมันไม่เหมือนคนคนเดินไปเนี่ยเหวี่ยงผิดเหวี่ยงพลาดเหวี่ยงเผลอก้าวไปเหยียบโดนอะไรนิดนึงเนี่ยโอ้โห 1,001 1,002 1,003 1,004 เตรียมตัวนับเลยนะฮะถ้าพุ่งไม่ทันก็เละขาขาดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นโดรนแล้วมันจะปลอดภัยแล้วมันจะทำพื้นที่ได้เร็วกว่ามากนะครับทางหน่วยงาน Demining Research Community นี้นะครับเขาตั้งใจที่จะไปทดสอบระบบของเขาในประเทศกัมพูชาซึ่งยังมีพื้นที่อยู่อีกมากมายที่ยังมีกับระเบิดอยู่นะครับเขาจะไปทดสอบดูว่าการค้นหาครั้งนี้นะครับจากการทดลองในพื้นที่ปิดของเขาเนี่ยเขาได้ทดลองมาดูแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดแบบสังหารทุ่นระเบิดบุคคลทุ่นระเบิดดักรถถังระเบิดลูกปลายนะครับซึ่งมีหน้าตาหลากหลายรูปแบบตอนนี้ระบบเนี้ยที่ถูกเซตขึ้นมาเนี่ยสามารถระบุข้อมูลได้แม่นยำถึง 92% แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะเอาระบบนี้ไปทดสอบกับพื้นที่จริงถ้าเขาไปกัมพูชาแล้วลงไปพื้นที่จริงแล้วสแกนแล้วได้เนี่ยน่าจะช่วยให้ภารกิจเหล่านี้เสร็จสิ้นเร็วขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าโลกเราคงจะไม่ทำสงครามกันอีกจะได้ไม่ต้องมาวางกับระเบิดกันอีกแล้วก็เดือดร้อนคนรุ่นหลังที่จะต้องมานั่งเก็บกู้ระเบิดเหล่านี้นะครับคนแถวกัมพูชาคนที่เดินอยู่ในพื้นที่ต่างๆก็จะได้มีความปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับพี่น้องครับ
ล้ำหน้าโชว์